เราไม่ได้อยากที่จะ self deprecate นะคะ ซึ่ง self deprecate มันคือการที่เรา ยกยอปอปั้นอีกคนแล้วพูดให้ตัวเองแย่แย่ค่ะ ก็คือเหมือนกับ อุ้ยเราไม่เก่ง เราไม่ดี เราไม่มั่นใจนู่นนี่นั่น หรือว่าการที่อาจจะไม่ได้พูดตรงๆ แต่ว่ายกเขาแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยต่ำกว่านะคะ จริงๆแล้วไม่ได้มีใครอยากที่จะทำอย่างนั้นกับตัวเราเอง ถูกไหมคะ เราก็คงอยากจะเป็นคนที่มั่นใจ รักตัวเอง มี self esteem ที่ดี แล้วก็มองมนุษย์เท่ากันนะคะ มองว่าเราเท่ากัน โดยที่ไม่เกี่ยวกับสถานะทางสังคม ไม่เกี่ยวกับรวยจน ไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานในองค์กร ไม่เกี่ยวกับอายุ ไม่เกี่ยวกับ อะไรเลยอะค่ะนะคะ มนุษย์ทุกคนที่มีความเท่ากัน แล้วการที่เรามองแล้ววางตัวเองให้เท่ากันกับทุกคนเนี่ยแหละนะคะ คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่ามนุษย์มีความเท่ากัน และเมื่อเราวางตัวเองเท่ากัน เราจะไม่มองว่าใครต่ำกว่าเรา และเราจะไม่มองว่าใครสูงกว่าเรา และสังเกตว่าถ้าเรามีพฤติกรรมที่จะวางคนอื่นไว้เหนือเราเนี่ย เราสิ่งที่มาควบคู่กันก็คือเราจะมีการดูถูกและวางคนอื่นไว้ต่ำกว่าเราเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องวางทุกคนไว้เท่ากันนะคะ ทุกคนเท่ากันมีคุณค่าในความเป็นมนุษย์เท่าๆกัน ทีนี้เมื่อเราตอบคำถามในข้อที่สามได้แล้วว่าเราจริงๆแท้ที่จริงเนี่ย เราอยากจะเป็นคนแบบไหนในความสัมพันธ์นี้นะ เราคงไม่ได้อยากจะเป็นคนเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยวางตัวเองไว้ต่ำกว่าถูกไหมคะ นะ แล้วเราก็คงไม่มีใครบอกอยากฉันอยากเป็นคนเฟกอะ ฉันอยากเป็นคนที่แบบ ไม่จริงใจ ไม่มีใครคิดอย่างนั้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจริงใจ ถ้าเราอยาก authentic ถ้าเราอยากวางตัวเองเท่ากันกับคนทุกคน แล้วไม่อยากจะมีใครต่ำกว่าหรือสูงกว่าเรานะคะ เราก็ต้องทำข้อที่สี่ นั่นก็คือตัดสินใจทำทุกๆอย่าง ทั้งการแสดงออก ทั้งคำพูด ทั้งพฤติกรรม นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับข้อที่สาม คนแบบที่เราอยากที่จะเป็น นั่นแปลว่าพอคุณรู้ตัวว่าคุณกำลังจะชื่นชมเขา คุณกำลังจะยกเขาไปไว้ในที่ที่สูงกว่าคุณคุณจะรู้ตัวก่อน แล้วคุณจะจับตัวเองได้ แล้วคุณจะไม่พูดออกไป แล้วคุณจะรู้ตัว แล้วคุณจะคิดในใจ ฉันจะทำอีกแล้ว ฉันจะทำแบบเดิมอีกแล้ว แต่ว่าฉันไม่อยากเป็นคนแบบนั้น ฉันไม่อยากเสแสร้ง ฉันไม่อยากมองมนุษย์ไม่เท่ากัน ฉันจะไม่ทำแบบนั้น สิ่งที่ฉันเคยคุ้นชินที่จะทำ ฉันจะนิ่งไว้ ฉันจะไม่ทำแล้ว นะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่แสดงออกว่ามนุษย์เราเท่ากันนะคะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเราชื่นชมคนอื่นไม่ได้ เราสามารถชื่นชมคนอื่นได้ แต่เราจะชื่นชมโดยที่เหมือนเราเท่ากัน มันต่างกันนะคะ การชื่นชมเหมือนกับเขาอยู่สูงกว่าเรา กับการชื่นชมเหมือนเราชื่นชมมนุษย์ ใครก็ตามอ่ะ ต่อให้เขาเป็นประธานาธิบดี ต่อให้เขาเป็นใครก็ตามอ่ะ นะ แต่เรามองว่า เฮ้ย เราเท่ากัน มันจะเป็นความรู้สึกที่เรามีจ้ะ เราเท่ากัน เรามีความเป็นมนุษย์เท่ากัน ไม่มีใครสูง ไม่มีใครต่ำกว่ากัน แต่ฉันชื่นชมในสิ่งที่เธอทำ สิ่งที่เธอทำอ่ะ เฮ้ย โอเค เจ๋งมากเลย นึกภาพออกไหมคะ และ step ที่ห้า เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ เรียกว่ายั่งยืนนะคะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงระยะยาวนะคะ ก็คือเรื่องของงาน healing ก็ต้องมานะคะ งานพัฒนาตัวเองก็ต้องมานะคะ ก็เป็น การพัฒนา self esteem ก็ต้องมานะคะ เพราะเมื่อกี้ในข้อที่สี่เนี่ยมันเป็นแค่การแก้ปัญหาใน moment นั้นนะในการเลือกพฤติกรรมในการแบบรู้ทันตัวเองแล้วหยุดสิ่งที่แบบเราจริงๆเราไม่อยากที่จะทำหรือไม่ควรที่จะทำนะอันนั้นมันเป็นการแก้ปัญหาในสถานการณ์นั้นๆเป็นระยะสั้นแต่ระยะยาวค่ะก็คือเราก็ต้องกลับมา ทำทั้ง healing ทำทั้งเรื่องพัฒนาตัวเองทำทั้งเรื่องของการพัฒนา self esteem นะคะเพราะว่านั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเราเองอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็พัฒนาให้ตัวเราเองมี self image หรือว่าภาพลักษณ์ที่ เรารู้สึกพึงพอใจในตัวเราเองอย่างแท้จริงนะพอเราพึงพอใจในตัวเองอย่างแท้จริงเนี่ยเราจะไม่มีการเอาตัวเองไปวางไว้ต่ำต่ำกว่าใครหรือสูงกว่าใครนะคะเราจะมองทุกคนเท่าๆกันทุกคนมีข้อดีมีข้อเสียมี programming สมองของตัวเองอันเกิดจากประสบการณ์ในอดีตแล้วก็มีเส้นทางการเติบโตของตัวเองนะคะเราจะไม่ได้มีมีใครต้องไว้ต่ำกว่าเราเพื่อเรารู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็ไม่ต้องไปชื่นชมใครเขาอยู่สูงสูงกว่าเราเพื่อให้เขามาชอบเราหรือมายอมรับเรานะคะก็ฝากไว้ค่ะอันนี้คือห้าขั้นตอนนะคะในการที่คุณจะหยุดวางคนอื่นไว้อยู่เหนือเราค่ะ